การทำนาของเราเนี่ยเราจะทำเป็นนาอินทรีย์จะไม่มีการใช้ปุ๋ยเคมีเราก็จะหมักดินเพื่อจะเปลี่ยนสภาพพวกเศษหญ้าเศษตอซังข้าวใบไม้ต่างๆให้มันเป็นปุ๋ยแล้วก็จะได้ประโยชน์ในการทำให้ต้นข้าวเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีเป็นการฟื้นฟูสภาพดินให้มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะสมแก่การทำนาดังคำกล่าวที่ว่าดินดีปลูกอะไรก็งามขั้นตอนแรกเลยก็คือการไถกบหญ้าหรือตอซังข้าวหรือพวกเศษใบไม้ต่างๆที่มีอยู่แล้วนะครับกบลงไปในดินถ้าเกิดนาของท่านเนี่ยสามารถเปิดน้ำใส่ได้เราก็เปิดน้ำไปเลยหรือไม่ก็ถ้าเกิดฝนตกมีน้ำขังเราก็ไม่จำเป็นต้องเปิดน้ำสามารถหมักได้เลยระดับน้ำที่เราจะปล่อยเข้ามาก็คือสามารถที่จะขังได้ทั้งหมดในแปลงนาของเราเราก็จะนำเอาจุลินทรีย์มาใส่จุลินทรีย์ที่เราจะนำมาใช้ก็คือเป็นกลุ่มของจุลินทรีย์ที่สามารถย่อยสลายเศษซากพืชหรืออินทรีย์วัตถุได้ดีไม่ว่าจะเป็นพวกจุลินทรีย์หน่อกล้วยจุลินทรีย์จาวปลวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือเป็น EM ที่เราหาซื้อได้เราก็เอามาใช้ได้เลยขั้นตอนในการนำจุลินทรีย์ลงมาใส่ในแปลงนาเราจะใช้จุลินทรีย์เนี่ย20 ลิตรต่อแปลงนา1ไร่ช่วยในการเร่งกระบวนการในการย่อยสลายพวกเศษหญ้าตอซังข้าวพวกใบไม้เหล่านี้ให้เร็วขึ้นเพื่อที่จะให้เป็นปุ๋ยนะครับใช้ในการบำรุงต้นข้าวต่อไปกระบวนการในการหมักเนี่ยจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราใส่จุลินทรีย์ไปแล้ว1สัปดาห์เราจะสามารถสังเกตเห็นฟองอากาศเริ่มขึ้นมาเยอะการหมักดินเนี่ยจะช่วยในการลดต้นทุนเรื่องของปุ๋ยแล้วก็ลดพวกสารเคมีต่างๆแล้วก็เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทำให้กบให้เขียดที่มีอยู่ในท้องนาเราเนี่ยขยายพันธุ์ได้ดีสัตว์เหล่านี้เนี่ยจะช่วยในการกำจัดแมลงพาหะของโรคต่างๆได้ดีวิธีการหมักดินก่อนหว่านข้าววิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการหมักดินก่อนหว่านข้าวในการทำนาของเราเนี่ยเราจะทำเป็นนาอินทรีย์จะไม่มีการใช้ปุ๋ยเคมีเราก็จะหมักดินเพื่อจะเปลี่ยนสภาพพวกเศษหญ้าเศษตอซังข้าวใบไม้ต่างๆให้มันเป็นปุ๋ยแล้วก็จะได้ประโยชน์ในการทำให้ต้นข้าวเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีเป็นเรื่องของการลดต้นทุนในการใช้ปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยพวกปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยอินทรีย์ที่เราซื้อมาเราจะอาศัยปุ๋ยที่ได้จากการหมักพวกเศษหญ้าตอซังข้าวหรือพวกใบไม้ที่มีอยู่แล้วในไร่นาเราเป็นการอนุรักษ์สัตว์ที่มีอยู่ตามท้องไร่ท้องนาเราอย่างพวกกบพวกเขียดแล้วก็พวกไส้เดือนเพราะว่าสัตว์เหล่านี้เนี่ยจะช่วยในการกำจัดแมลงพาหะของโรคต่างๆได้ดีเป็นการฟื้นฟูสภาพดินให้มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะสมแก่การทำนาช่วยลดปัญหาในเรื่องของดินเป็นกรดเป็นด่างได้ดีซึ่งวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเลยก็คือการไถกบหญ้าหรือตอซังข้าวหรือพวกเศษใบไม้ต่างๆที่มีอยู่แล้วนะครับกบลงไปในดินหลังจากที่เราไถเสร็จแล้วนะครับถ้าเกิดนาของท่านเนี่ยสามารถเปิดน้ำใส่ได้เราก็เปิดน้ำไปเลยหรือไม่ก็ถ้าเกิดฝนตกมีน้ำขังเราก็ไม่จำเป็นต้องเปิดน้ำสามารถหมักได้เลยเหมือนกันระดับน้ำที่เราจะปล่อยเข้ามาก็คือขอให้มีความชื้นได้อย่างทั่วถึงสามารถที่จะขังได้ทั้งหมดในแปลงนาของเรา หลังจากที่เราปล่อยน้ำมาขังแล้วนะครับเราก็จะนำเอาจุลินทรีย์มาใส่จุลินทรีย์ที่เราจะนำมาใช้ก็คือเป็นกลุ่มของจุลินทรีย์ที่สามารถย่อยสลายเศษซากพืชหรืออินทรีย์วัตถุได้ดีไม่ว่าจะเป็นพวกจุลินทรีย์หน่อกล้วยจุลินทรีย์จาวปลวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือเป็น EM ที่เราหาซื้อได้เราก็เอามาใช้ได้เลยหรือใครทำเองก็สามารถที่จะทำแล้วก็ใช้ได้เลยก็คือถ้าเป็นจุลินทรีย์ EM เนี่ยจะมีต้นทุนอาจจะไม่เหมาะสมนะครับเพราะว่าเราใช้ในปริมาณที่มากเราแนะนำให้ทำเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยสามารถที่จะทำได้เยอะแล้วก็ใช้เวลาทำ15 วันหรือถ้าเป็นจุลินทรีย์ EM เนี่ยเราควรที่จะขยายให้ได้ปริมาณเยอะๆเราค่อยนำไปใช้ตัวนี้ก็ใช้เวลาขยายไม่นานซึ่งวิธีการทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับจะมีขั้นตอนที่ง่ายถังหมัก100 ลิตรเราจะใช้หน่อกล้วย20 กิโลแล้วก็มีกากน้ำตาลประมาณ 2-3 กิโลเติมลงไปนะครับแล้วก็เติมน้ำให้เต็มหลังจากนั้นเราก็จะหมักไว้เป็นเวลา15 วันเราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยเราก็จะนำจุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ยไปเทหรือไปสาดใส่น้ำเราสามารถที่จะใช้ร่วมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่าเป็นจุลินทรีย์ EM สามารถใช้ได้หมดเราก็จะเติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปด้วยต่อไปก็จะเป็น EM ถ้าเราทำการขยายไว้เยอะเราก็สามารถใช้ได้เลยจากนั้นเราก็ใช้ไม้คนจุลินทรีย์ทุกอย่างให้เข้ากันก่อนขั้นตอนในการนำไปใช้เนี่ยเราจะใช้ถังตักไปเลยนะครับเอาทั้งเศษหน่อกล้วยที่เหลืออยู่เราก็สามารถนำไปใส่ได้เลย ขั้นตอนในการนำจุลินทรีย์ลงมาใส่ในแปลงนานะครับเราจะใช้จุลินทรีย์เนี่ย20 ลิตรต่อแปลงนา1ไร่เราสามารถที่จะใช้ในปริมาณที่มากกว่านี้ได้นะครับถ้าเกิดเรามีเยอะเราก็ใช้เยอะได้เลยเมื่อเราได้จุลินทรีย์มานะครับเราก็จะเริ่มเทใส่น้ำไปเลยซึ่งจุลินทรีย์เนี่ยสามารถกระจายตัวได้ดีในน้ำถ้าเกิดมีความชื้นเนี่ยเขาไปได้หมดทุกที่ตัวจุลินทรีย์ที่เราเอามาใส่นะครับจุดประสงค์ก็คือจะช่วยในการย่อยสลายให้เร็วขึ้นเร่งกระบวนการในการย่อยสลายพวกเศษหญ้าตอซังข้าวพวกใบไม้เหล่านี้ให้เร็วขึ้นเพื่อที่จะให้เป็นปุ๋ยนะครับใช้ในการบำรุงต้นข้าวต่อไป หลังจากที่เราเทจุลินทรีย์ใส่ลงไปแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือจะปล่อยให้จุลินทรีย์เนี่ยทำงานตามหน้าที่ของมันไป ซึ่งเราสามารถที่จะทำได้หลายรอบ อาจจะเป็น 2-3 รอบก็ได้ในการเตรียมแปลงระยะเวลาเตรียมก็คือ 30-45 วัน หลังจากนั้นเราค่อยมาไถมาหว่านข้าวอีกทีหนึ่งกระบวนการในการหมักเนี่ยจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราใส่จุลินทรีย์ไปแล้ว 1 สัปดาห์ เราจะสามารถสังเกตเห็นฟองอากาศเริ่มขึ้นมาเยอะนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านทำนาเป็นอาชีพ หรือทำนาเพื่อที่จะบริโภคข้าวเอง ท่านก็สามารถที่จะทำนาอินทรีย์แบบง่ายๆ โดยการหมักดินก่อนที่จะหว่านข้าว เพราะว่าในการหมักดินเนี่ยจะช่วยในการลดต้นทุนเรื่องของปุ๋ย แล้วก็ลดพวกสารเคมีต่างๆ ลดพวกแมลงพวกโรคของข้าว แล้วก็เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เราสามารถที่จะทำให้กบให้เขียดที่มีอยู่ในท้องนาเราเนี่ยขยายพันธุ์ได้ดี เราก็จะได้บริโภคข้าวที่ปลอดสารจริง ๆ ซึ่งขั้นตอนในการทำเนี่ยค่อนข้างที่จะง่าย ขอให้เราหมักแล้วก็ใส่ใจในการทำการเริ่มต้นที่ดีจะทำให้เราได้รับผลผลิตที่ดี ดังคำกล่าวที่ว่าดินดีปลูกอะไรก็งาม วิธีการหมักดินก่อนหว่านข้าววิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ